ในงานต่อเติมนะครับต้องบอกว่าเราได้รับว่าจ้างให้ต่อเติมด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ก็คือตั้งแต่หน้าบ้านยาวไปถึงหลังบ้านเลยนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นระแนงโปร่งนะครับ ก็คือเป็นทำเป็นระแนงบางตานะครับ โปร่งเพื่อที่จะบังตาแล้วก็ระบายอากาศนะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างช่องของระแนงเนี่ยประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับ หนึ่งจุดสาม เซนนะครับ พื้นของเรานะครับ เราลงเสาเข็มไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ท่อของเราเนี่ยเราจะเอามาวางฝังไว้ใต้กระเบื้องนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการ service นะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน บ้านกลางเมือง ราชพฤกษ์พระรามห้าหลังนี้เลย บ้านกลางเมืองราชพฤกษ์พระรามห้านะครับ หลังนี้เป็นหัวมุมนะ ได้รับการว่าจ้างให้ต่อเติมห้องครัวหลังบ้าน แล้วก็ด้านข้างตัวบ้านยาวมาถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เป็นยังไงผมจะพาไปดูด้านนอกก่อน ตามมาครับ ในงานต่อเติมนะครับ ต้องบอกว่าเราได้รับว่าจ้างให้ต่อเติมด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ก็คือตั้งแต่หน้าบ้านยาวไปถึงหลังบ้านเลยนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นระแนงโปร่งนะครับ ก็คือเป็นทำเป็นระแนงบางตานะครับ โปร่งเพื่อที่จะบังตาแล้วก็ระบายอากาศนะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างช่องของระแนงเนี่ยประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับ หนึ่งจุดสาม เซนนะครับ โดยประมาณนะครับ หนึ่งจุดห้า เซนขออนุญาตพูดผิดนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ มุงด้วยแผ่นเมทัลชีท พี ยู โฟมนะและเดี๋ยวเราจะใส่รางน้ำนะครับ เราจะใส่รางน้ำยาวไปถึงหลังบ้านเลย นะครับ ในส่วนนี้จำเป็นจะต้องมีรางน้ำด้วยนะครับ ถ้าทำต่อเติมแล้วไม่มีรางน้ำผิดกฎหมู่บ้านนะครับ เวลาจะต่อเติมจะต้องวางเงินค้ำประกัน กับนิติหมู่บ้านนะครับ การการวางเงินค้ำประกันเนี่ยก็อยู่ที่ตั้งแต่ ห้าพัน บาทจนถึง สามหมื่น บาทนะครับ แล้วแต่โครงการนะ ต้องบอกว่าเงินค้ำประกันนี่สูงมากๆเลยนะครับโอเค ด้านข้างตัวบ้านเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในเป็นยังไงตามมาครับ ต้องบอกนะครับว่าบ้านกลางเมืองนะครับ ถ้าเป็นสไตล์บ้านกลางเมือง ต้องบอกเลยว่าหน้าบ้านเนี่ยเขาจะมีหลังคาผ้าใบแบบนี้มาให้แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าคุณคิดจะซื้อทาวน์โฮมนะครับ และอยากทำหลังคาหน้าบ้าน ผมบอกให้เลยว่าบ้านกลางเมืองเนี่ยคุณจะต้องรอให้เขาจัดตั้งนิติก่อน แล้วก็โอนส่งมอบจาก โครงการของ เอ พี ไปสู่นิติบุคคลก่อน คุณถึงจะสามารถถอดหลังคาเขาได้นะ ถ้าคุณอยากทำหลังคาหน้าบ้าน คุณจะต้องเลือกโครงการอื่นนะครับ ถ้าแบบซื้อแล้วทำเลยนะ แต่ถ้าคุณคิดว่าหลังคาแบบนี้คุณชอบ คุณรอได้ คุณซื้อบ้านกลางเมืองได้นะครับ รอให้จัดตั้งนิติก่อนแล้วค่อยถอดออก สามารถทำหลังคาหน้าบ้านได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้หลังคาหน้าบ้านอันนี้ยังทำไม่ได้ เนื่องจากโครงการของ เอ พี ยังดูแลอยู่ จึงต่อเติมมาที่ด้านข้างตัวบ้านนะครับ ด้านข้างตัวบ้านตรงนี้นะครับ ก็เป็น เมทัลชีท พี ยู โฟมนะครับแล้วก็กระเถิบเข้ามาด้านในตรงนี้ก็จะเป็นฝ้าระแนงนะครับซึ่งเราจะใส่เป็นฝ้าระแนงเป็นฝ้าระแนงแบบไม่ slope เลยนะเป็นฝ้าระแนงตรงแล้วก็ด้วยความสูงของหลังคาเนี่ยทำสูงมากๆเลยนะครับอยู่ที่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบโดยโดยประมาณนะจากพื้นที่ผมยืนนะถึงฝ้าระแนงนะครับประมาณสองเมตรเจ็ดสิบนะก็ถือว่าโปร่งพอสมควรเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คืออากาศที่ถ่ายเทดีมากตรงนี้ลมลมแรงมากเลยนะครับสังเกตได้เลยนี่ใบไม้พัดอยู่ <laughs> พัดอยู่หน่อยนี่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 เห็นไหมลมดีไหมอ่า ต้องบอกว่าตรงนี้มีลมนะครับแล้วก็อากาศถ่ายเทดีมาก ที่สำคัญก็คือตรงนี้คุณสามารถวางของได้นะครับเช่นจอดรถมอเตอร์ไซค์ถ้าใครที่ขี่บิ๊กไบค์นะคุณจอดได้เลยเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่คัน ขี่จักรยานถ้าคุณมีจักรยานหลายคันคุณเจาะผนังแขวนได้เลยตรงนี้ มีคนถามว่าแล้วฝนจะสาดไหมผมตอบให้เลยว่าเวลาฝนตกเข้ามาแบบนี้นะครับองศาที่ฝนจะสาดเนี่ย ประมาณครึ่งหนึ่งที่ผมยืน จากระแนงมาโดยประมาณก็หนึ่งเมตรโดยประมาณนะหนึ่งเมตรนะครับที่จะสาดมาถึงแต่ถ้าตกหนักๆจริงๆนะครับก็มีโอกาสนะที่จะสาดถึงผนังได้เนื่องจากระยะห่างนะครับระหว่างผนังระแนงตรงนี้นะครับกับเพื่อนบ้านเนี่ยไกลสังเกตไหม อ่าอันนี้ผมพูดตรงๆนะแต่ถ้าบางโครงการนะคุณที่มันเป็นอารมณ์แบบระยะห่างระหว่างหัวมุมแล้วก็บ้านเพื่อนบ้านเนี่ยห่างกันประมาณสักสองเมตรสามเมตรหรือสี่เมตรเนี่ยแบบนี้ทำระแนงเนี่ยฝนจะสาดเข้ามาไม่ค่อยลึกเพราะว่าองศาของลมเนี่ยมันจะน้อยกว่าองศาที่ฝนมันจะเฉียงเข้ามาจะน้อยกว่าแต่ถ้าระยะห่างมากกว่าสี่เมตรขึ้นไปเนี่ยผมบอกตรงๆว่ามีโอกาสสาดเข้ามาลึกพอสมควรนะครับดังนั้นเวลาคุณซื้อบ้านหัวมุมนะนะครับและคุณอยากใช้สเปซตรงนี้ผมผมแนะนำให้คุณทำหลังคาแล้วก็ทำระแนงแบบนี้นะครับ หรือคุณจะตีชิดเลยก็ได้ตีให้มันชนกันเลยก็ได้ตีให้มันชนกันอะฝนไม่สาดหรอกนะครับแต่ฝนมันจะหยดลงพื้นเพราะว่าตรงนี้มันเป็นร่องนะครับระหว่างรั้วกับผนังระแนงนะครับแนะนำแบบนี้นะครับอันนี้คือเราทำมาแล้วหลายหลังเราแนะนำลูกค้าแบบตรงไปตรงมาเสมอนะครับโอเคในส่วนนี้คุณจะเก็บของเก็บอะไรได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าคุณว่ากลัวว่าฝนมันจะตกคุณก็เอาผ้าใบใสนะครับเอาแรปเอาฟิล์มใส เอาอะไรก็ได้นะครับวัสดุอ่า เขาเรียกว่าอะไรคลุมน่ะเอาผ้าใบคลุมอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องใสก็ได้คลุมไปนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะโชว์คุณก็เอาใสๆมาคลุมได้เช่นเดียวกันนะครับพื้นตรงนี้ทั้งหมดที่ผมยืนยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับตรงนี้ลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรแบบปูพรมนะครับระยะปูพรมก็คือหนึ่งตารางเมตรต่อหนึ่งต้นโดยประมาณเราจะลงที่หนึ่งต้นไม่เกินนะครับระยะห่างไม่เกินหนึ่งเมตรอ่านี่ผมบอกนะระยะห่างไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับถ้าเกินหนึ่งเมตรนะครับน้ำหนักในการโหลดเนี่ยมันจะด้อยค่าลงมันจะรับน้ำหนักได้น้อยลงนะดังนั้นต้นต่อต้นต่อต้นก็คือไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับโดยประมาณนะอย่างอันนี้ก็คือลงคู่กันลงคู่กัน แต่ว่าระยะห่างระหว่างแถวเนี่ยก็คือช่องละไม่เกินหนึ่งเมตรเก้าสิบเซนได้แปดสิบเซนได้นะครับด้านบนตรงนี้ครับ เป็นฝ้าระแนงนะครับยาวมาเลยซึ่งฝ้าระแนงผมบอกตรงๆว่าสามารถใช้กับภายนอกได้นะซึ่งฝ้าระแนงอันนี้เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับผมบอกก่อนนี่ไฟเบอร์ซีเมนต์กองอยู่ด้านล่าง อันนี้นะครับ เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะ ตรงเนี้ย อ่ะคุณผมแกะให้ดูเห็นไหมมันจะเป็นคล้ายๆแบบมี ขุยของไม้นะครับ แล้วก็เป็นปูนซีเมนต์อยู่ ตรงเนี้ยเขาเคลือบผิว ผมบอกให้เลยว่าโดนน้ำได้แช่น้ำได้นะครับ แต่ว่านานๆไปมันจะอืดแล้วมันก็จะยุ่ย นะมีโอกาสที่ถามว่าหักไหมมีถ้าโดนแรงกระแทก แต่ถ้าโดนฝนเฉยๆเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ใช้ภายนอกได้ ที่สำคัญคือเราเนี่ยทาสีทับเนี่ยเราใช้สี roof paint นะก็คือสีทาหลังคาทาให้ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะโดนน้ำโดนฝนโดนแดดเนี่ยทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าสีมันเคลือบเป็นเกราะป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะโอเค ประมาณนี้ อันนี้ไม้ที่เหลือที่เราใช้ก็เราก็ตัดทิ้งหมดนะครับ ที่มันไม่ได้เศษไม่ได้ระยะนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเคครับผม ต่อมานะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ เราทำการก่อผนังเป็นอิฐมวลเบานะ ตอนนี้ช่างเขากำลังก่ออิฐมวลเบาอยู่ สังเกตนะครับ ข้างในลึกๆเลยจะมีเหล็กแขวนอยู่เส้นหนึ่งนะครับ อ่ะไปดูได้ เหล็กจะแขวนอยู่ตรงนั้น อ่ะช่างจับเหล็กให้ดูหน่อยครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้เราต้องมีเหล็กแขวนกับจันทันนะ เพื่อที่จะดึงดึงเอ็นข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะรับเอ็นข้างล่างเขาเชื่อมกับเอ็นข้างล่าง ตรงนี้แข็งแรงแน่นอน แต่ถ้าไม่มีเหล็กเส้นนี้นะครับ คานตรงนี้จะรับน้ำหนักเพียวๆ มันจะไม่แข็งแรง ถูกไหมครับช่าง จะต้องดึงนะครับ ดึงค้ำไว้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปข้างในนะครับ ข้างในก่อผนังเรียบร้อยแล้ว ตามมาครับ ตอนนี้นะครับ ผมยืนอยู่บริเวณหลังบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวครับ ห้องครัวตรงนี้นะครับ เราจะทำเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ ในส่วนของซิงค์ล้างจานนะครับ และถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของที่เตรียมอาหาร แล้วก็เตาแก๊สจะอยู่ริมนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะครับ คุณจะทำเป็นตัว L ก็ได้ หรือทำเป็นตัว I ก็ได้นะครับ เราจะมีระยะมาตรฐานให้กับคุณลูกค้าอยู่นะครับ โอเค ผนังตรงนี้เราก่อผนังเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ฉาบแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่จบนะครับ ตรงนี้เรา skim ผิวให้มันหยาบนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวเราจะทำการแปะกระเบื้องนะครับ แปะกระเบื้องเป็นกระเบื้องผนังนะนะครับ ดังนั้นไม่ต้องฉาบเรียบ ถ้าฉาบเรียบการยึดเกาะของกระเบื้องเนี่ยจะไม่ดี จะต้องฉาบหยาบๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันเกิด texture เพื่อให้ปูนเนี่ยมันได้จะได้เกาะได้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้ มองมาด้านนี้ครับ ต้องบอกนะครับว่าบ้านกลางเมืองเนี่ยเขามีช่องเครื่องซักผ้าให้คุณอยู่แล้วนะครับ คุณสามารถใส่เครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลย มีท่อน้ำทิ้งท่อน้ำดีเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นคุณจะประหยัดพื้นที่ตรงนี้ได้พอสมควรเลย ซึ่งในห้องครัวของคุณนะครับ คุณจะสามารถวางตู้เย็นตู้ใหญ่ได้ ตู้กับข้าวได้อีกนะครับ เพราะว่าเครื่องซักผ้าจะถูกฝังไว้อยู่ตรงส่วนของตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้านบนนะครับ ผมผมไม่ค่อยได้แนะนำเลยหลังๆนะครับ แต่ก่อนผมพูดบ่อยมากนะครับ ด้านบนเนี่ยใส่แผ่นใสสองแผ่นนะครับ ซึ่งแผ่นใสตรงนี้นะครับ เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับ แผ่นแผ่นไฟเบอร์กลาสตรงนี้นะครับ แสงสามารถส่องผ่านได้ แต่ไม่ได้ส่องผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะส่องผ่านได้ประมาณ ยี่สิบอ่าขออนุญาตพูดผิดครับ จะส่องผ่านได้ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือมันจะช่วยกรองแสงระดับหนึ่ง ตรงนี้เราใส่แผ่นใสสองแผ่น และเราจะทำฝ้าฉาบเรียบ ฝ้าฉาบเรียบของเราก็จะใส่แผ่นใสของฝ้าด้วยจะเป็นแผ่นขุ่นนะ เวลาคุณมองขึ้นไปคุณจะไม่เห็นอะไร แต่แสงจะส่องผ่านมาได้นะครับ แผ่นพวกนี้หาซื้อยากนะ ผมบอกไว้ก่อน และต่อมานะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับยาวออกมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูกระจกสไลด์กั้นนะครับ เพื่อแบ่งออกไปที่โซนซักล้างนะครับ แท้งน้ำจะถูกวางอยู่ที่มุมนะครับ เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่นะครับ การที่จะวางแท้งน้ำไว้ที่มุมเนี่ยต้องคำนวณระยะดีๆนะ ถ้าวางชิดจนเกินไปก็ไม่ดีนะครับ แนะนำแบบนี้จะต้องมีสเปซระหว่างระแนงทั้งสองฝั่งหรือผนังทั้งสองฝั่งเนี่ยออกมาอย่างน้อยๆนะ ห้าถึงสิบ เซนนะครับ โอเค ในส่วนนี้ครับคุณสังเกตพื้นนะครับ พื้นของเรานะครับ เราลงเสาเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ท่อของเราเนี่ยเราจะเอามาวางฝังไว้ใต้กระเบื้องนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการ service นะครับ พื้นตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่นะครับทำการลงเสาเข็มแล้วก็วางระบบท่อน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกนะครับว่าพื้นของเรานะครับ เราทำการวางเสาเข็มนะครับทำเสาเข็มทำฐานรากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการวางระบบท่อน้ำต่างๆ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนท่อตรงนี้นะครับเป็นท่อของแทงน้ำปั๊มน้ำนะครับ คุณจะเห็นเลยนะครับว่ายาวออกไปถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ ซึ่งท่อคู่ตรงนี้นะครับ เป็นท่อที่เราจะเชื่อมไปสู่ถังน้ำปั๊มน้ำแล้วก็ให้ใช้ระบบน้ำภายในบ้านได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องครัวนะครับทาวน์โฮมหลังมุมนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ไอ ดี Line ด้านล่างนี้นะครับ สุดท้ายแล้วอยากให้ช่วยกันนะครับ สนับสนุนนิดนึงนะครับ สมัครเป็นสมาชิกแค่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะเลี้ยงกาแฟผมก็ได้นะครับ เลี้ยงแค่เดือนเดียวก็ได้ และเดือนต่อไปคุณก็ cancel ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไม่แพงนะครับ วิธีการสมัครจะอยู่ด้านล่างนะครับ จะมีลิงก์ให้กดนะครับ กดทีเดียวสามารถสมัครได้เลยนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ ช่วยกันนะครับ และผมจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนได้ชมอีกอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบพระคุณนะครับอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ